สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆมาอีกแล้วค่ะมื้อนี้มาอีกแล้ว มื้อนี้มากินยำสู่เบิ่งค่ะ นาก็มากินยำสู่เบิ่งคือเก่ามื้อใดก็มีแต่กินเนาะค่ะ <laughs> บ่ได้อัดคลิปเฮ็ดผู้เดียวค่ะ คลิปวิธีทำบ่ได้เฮ็ด ผักมีบักถั่วเด้อค่ะถั่วฝักยาวกินตามมีตามเกิดเด้อจ้าช่องนี้เด้อ <laughs> บ่ได้หรูหราอลังการเด้อจ้า <laughs> ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่ มาค่ะ ลงมือกันเลยเว้าหลายยายห่าง <laughs> ยำเองเด้อจ้านี่ ใส่ลูกชิ้น ฮอตดอก มาม่าห่อเดียว ได้หลายคัก มันหลายนำอั่น หอมหัวใหญ่ <laughs> อากาศร้อนเด้อค่ะ ไคแหน่แต่มีลม หอมหัวใหญ่หวานหวาน คลุกกับน้ำยำเข้ากันดีค่ะ มาเด้อจ้า แซ่บอย่างคัก ถั่วกับยำนี่เข้ากันดีเด้อค่ะ มื้อนี้บ่ได้ใส่ถั่วดิน ถั่วดินคั่ว ถั่วคั่ว <laughs> กินถั่วสดเอา คลิปเราบ่ได้อัดยาวเด้อค่ะ ใช้โทรศัพท์เฮ็ด กำลังทดลองอยู่ค่ะ ถ้าไปได้ไปไกลก็ <laughs> จั่งสิเฮ็ดใหม่เด้อค่ะ ตอนนี้อัปแบบตามมีตามเกิดก่อน 5 นาที 3 นาทีบ้างค่ะ บางคลิป ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ กดไลก์กดแชร์คอมเมนต์ได้แหน่ค่ะ คำนี้สิไปแล้วค่ะ มันอัปโหลดยาก <laughs> ขอโทษหลายๆเด้อค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มากินอ่างหน้ามาแวบๆไปแวบๆค่ะ ตบท้ายค่ะ สวัสดีค่ะ